สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวรถ Mercedes-Benz CLK GTR กับ Mercedes-Benz CLK แบบตัวธรรมดานะครับทุกคน ก็เราไปดูการแข่งขันแรกกันเลยนะฮะ วันนี้มี 3 สนามนะฮะ เราไปดูการแข่งขันแรกกันเลยนะ ไป ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า CLK GTR มันจะช้ากว่า CLK ตัวธรรมดานะฮะ ก็ถือว่ายังไงดี เราไปดูสนามต่อไปกันเลยนะฮะ สนามเซอร์กิช ก็นี่แหละฮะ เวลาที่ให้ดูไปนะฮะ ก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่มั้ง เราไปดูสนามต่อไปกันดีกว่านะฮะ เราไปดูสนาม Volkswagen Race กันนะฮะ ไป เหมือนเสียงมันจะไม่ตรงกันอีกแล้วนะฮะ ก็ถ้าทุกคนสับสนก็ผมขอโทษด้วยละกันนะทุกคน ผมไม่รู้จะทำยังไงละ คือผมจะลองเปลี่ยนแนวบ้างไงทุกคน โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรืออะไรวะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย